ร้อยโทรมาบอกย่าว่า
เออ ไปเปิดเพจมาเหลือมตา
บอกบอกย่าว่าอีร้อยบ่เมื่อว่าสิเด้อลูกอีร้อยอยู่สักพี่สักก่อนอย่าเปิดดังเลย เฮ้ย
เอาบ่ได้ยิน
สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน
ตายมากระสาบมาให้กู
กาบมันอย่างนี้นะคนกิน
พบพอกับซองน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามแรง
นะ เอาเอาคือเก่า
ๆโอนหลานหน่อยมานอนนำ
สบายดีพี่น้อง
ทุญาทุญาปะล
เลนเฮาอันนี้นะ
ุ ง เลนมาใหญ่ดำ
บบอกกับจ้าเอื้อยว่า อัน อันนี้นั่นลาน อันนี้นั่นเลน
อันจากมือได้ดอกพอมันสิลงมานำเอาพี่น้องเอ้ย
มะมันละว่าอันใหญ่มากจีเชี่ยวกันกับป้า
โอ้ยลม
โอ้เก่งเก่ง
นี่ตีนคาปองให้นี่เอาเงินให้
แล้วกูละว่า อันเพื่อเพื่อเล่นใหญ่นั่นมึงนั่นตาย
ห่วย มันก็บ่จักมันก็บ่จักเทื่อและแค่แนวนี้นั่น
เออ หัวอีก
เจ้าก็สิคือกันนั่นแหละคุณอามว่าเจ้าก็สิเจ้าก็สิลงลงคือกันนั่นแหล้วมันก็ว่า
อาทูญา อาทูญามึงดูลูกสบายดี สบายดี โอ้ สบายดี เป็นอีก โอ้ย โอ้ย
ดีใจสิได้กิน เอาอับ
เสียงดังดีได้
อืม
บอกบัดแม่ที่ลงอาบน้ำได้บัดนี้
ตักอยู่อยู่ให้อยู่บ่เออ มีแนวแนวแนวหยวกอยู่อยู่ดอก
มันเข้ามาแล้วบ่
ย่างมาบ่คะ
เฮ้ย หาข้าวมากินนะนี่
เออแป๊บนึง
เอาติบข้าวมาจกเด้อเฮ้ย
กูสิไปกินข้าวย้อน
บอกแล้วบอกอีนี่เอาติบข้าวมาจกวะ
พี่เพจมันมาไปพี่แชทพี่เพจมา
อืม
เขามาแล้วเขาเห่ามาเลย
อืม
บอกแล้วบอกเพื่อนอีมีน้ำสิหายได้เนาะสู
เออนั่นแหละยังว่า
ของมันยาน
พี่เพจมา
อีร้อยยื่นถ่าพี่ลูกมาพี่มาพี่มาถ่าพี่มามาถ่าน้ำแม่ดำลูกเอ้ยนี่ไปหาข้าวมากิน
นั่งลงเฮ้ย
อาหารวันนี้พี่น้องเอาติบข้าวหน่อยมานะแม่เฮ้ยมาจก
นั่งลง นั่งลูกนั่ง
อันนี้นะ
นั่งลูกนั่ง
แกงกบใส่หน่อไม้สมพี่น้องเอ้ยเมนูแรง
นั่งลูกนั่ง
ปิ้งไก่ปิ้งไก่กับแม่ใหญ่บ่ได้ใส่หอดอันนั้นบ่ได้ใส่หอดอันนั้นหยังก็
โอ้ยบริจะถูอะไรจะ
โอ้
เออบ่ได้ใส่หอดถ้วย
กระตุกละ
เคาะไปคุก
เอาเลย
ทีมงาน
ได้เพียงว่าอัน
ทีมงานสร้างก็เก่งอะไรพี่น้องเอ้ย
เป้าคือมันเข้าไปเนาะหมดละ
แล้วมากมือเดียว มื้ออื่นเขาเจ้าก็มาทอนเล็กตะปู FC เพิ่นว่าน้องแคทพอจ้างอยู่เพิ่นว่าเพราะว่าเทิงม้างเทิงคนแล้วก็เทิงปลูก
ก็แม่นอยู่ก็
เขาเจ้าก็เผื่อสิแล้วเนาะ
อุ้ย
เอาได้เทิงสวิง
แม่แม่เบิ้งตาก่อนเลย
เอาไพ่จิ้มเขามามามาอันนั้นนับกันอีก
สบายดิ หวด
แม่เอานะแม่แม่เฮา
หวดกูมาพี่
เฮาบ่ได้เอาเด้เฮาคามือ
โอ
ห้องแนวถ้วยกั้นยันแต่มันใหญ่
ย ถูกอีกอะ
บอตอนนี้แต่ตั้งเอาเครื่องหนึ่งแบ่งเอากูแบ่งมาให้บอกแท็กแล้วกูมาคอเอาน้ำเขาอีก แต่ว่าเต็มถ้วยนะ
เอาบ่วงเอาบ่วงเอาบ่วงอีกนะคะ
สบายดีทุกคน โอ้ยอร่อยล้างมือให้แม่ด้วยนี่
อันเจตวนนะมาห่อเอาแต่เมื่อแล้วพี่น้องมาหาร้านร้านนะเมื่อนอนนำบ่ได้พี่น้องเจตวนนะ
มาห่อยังสู บ่
พอเอาออมกบ
อันไม่ใหญ่มากนะก็จนบ่ติงไปใส่ย่าน
ไป
เอาคือได้มักพริกได้มักเขือมา
บ่มาเครื่องกูเอาขึ้นมากูถือลงมาเลยยังกูปิดห่านกูลงกูถือลงมาแล้วกูก็ถือเมื่อใส่ตู้เย็นกู
โอ้ยมันลาบตะเวนผู้ใดลอยเลย
อะไรบัดสิถือเมื่อยได้มักพริกดิบก็มีโมนี่
เก็บไปไว้ไหนน้อย
อ่ะ
ไก่น้ำนอนตะเวน
อ้าว
ก็มี
พุ่น
เออก็เมียนเฮาจีแจ้ว
อ๋อ
ตัวกันเนี่ย
มานะแม่ปลาทูปี
นี่ใช่ตัวก็สิเอามากินอยู่นี่อยู่แล้ว
เลือดแต่น่ะ
สบายดีพี่น้อง
ช ชอบมึงกว่ามาอื่นตัวก็ขึ้นมาอีกเนี่ยเบิดมื้อ
ปลาทูปีนะมานะแม่
ขึ้นมาเฮากับบัวกินเลย
อะไรตัวหักสียา
ลูกกูกำลังกินข้าวคำหนึ่ง
เอาน้ำมานะแม่ลอย
อืม หิวข้าวว่ะสั
เออเอาให้ร้อย
มามาพี่น้องกินข้าวแรงอยู่เที่ยงเจดำมื้อนี้มีหน้าหน่อย
ได้ลูก
กูเว่าอยู่ว่าจะมือกู
สบายดีป่ะลุงนะลูก
อีหยังเต็มตู้เย็นตู้แสตู้หยังเบิดเลย
สิโทรให้เขามากินข้าวรวมกันนะ
กลางหมุงอ้าเฮ้ยนอนหน่อยเดียว
อืม
อืม
เฉพาะแต่งอแง
ทางหลุมนะร้อย
กลางมุงเรียบร้อย
นอนตะเวนเหรอ
อ้าพี่น้องเอ้ยอาเพียงเมียนเดียวเบย
อืมปลาทูตัวใหญ่แท้เอง
เออ
ฟังไหน
อะไรก็ขอชิมก่อน
อะโตกะหมูกินแล้วจังกินอันหนึ่งมันบ่อยากดีผู้อยู่พ้าผู้
เออเออแคทห้องอ่าน
ยันโทรศัพท์
เออเอามากินข้าว
ใส่ได้อยู่
เอามา
ห้องอ่านมากินข้าวห้องอ่านมากินข้าว
อ้ายนอน ลูกไก่น้อยน่ะนอนพี่น้อง
ห้องได้ได้นะ
เด้
อ้าย
ได้
อืม
อ้ายก็เป็นได้
เออ
อ้ายได้หยังก็สิเอาไปให้อ้ายกินในมุ้งนะ
ลาดู
ละเอิญปลาลุงไงละสวัสดีปลาลุง
เฮ้ย
บายดีปะลุงกินข้าว
สบายดีปะลุง
ผู้แล่นจนจนสิลงหนอง
นำกัน
เรียนให้ยัง
แล่นสิไปลงน้ำ
แลนสิลงน้ำ
อืมอีมีหน้าน่ะ
อืมกินข้าว
อืม
อืมกินข้าวห่วมป้ากินปลาห่วมถวยกันพี่น้อง
มามามากินข้าวน้ำกันพี่น้อง
ไก่มันบ่ได้ลงนะมันยันนับมันนะ
อ่าเฮาได้ปลาทูลงมากับลาบเท่าพี่น้อง
เฮ้ยอันนี้มากบริยาน
บ่
กับ
อุ้ยเห็นหนัง
เอาเฮ้ยพะอยากน้ำเย็นนะกินแบบนี้รถเด้อเฮ้ย
อ่อมกบ
ไฟฟ้าลงมันบ่ได้ลงเลย
โอ้ยมันมีแต่น้ำแข็งโพดโพ
มากันเย็นน้ำใสเฮ้ยคงตู้เย็นมันก็เย็นน้ำ
มัน กินเองไม่
คืออันยับมา
บ้านเนาะ
ไปกินกัน
พี่แท้นะพาเขานะกันนะบอกเออยับมาพี่แท้
อีนี่หยกมากมันมาจะเอาน้ำลงหา
โอ้ยหอนได้สูตับกูสิแตก
แล้วเอาน้ำก่อนให้อิงก็ได้
ตัวอีดำกับ
เอาบ่วงเลยนะ
เปิดอีกอันหนึ่งอยู่พี่อารมณ์นะหอนรีร้อนย่างมาว่าลอยแค้นพี่น้องก็จับถวยหลับเท่า
เอาเอาไป ไปไปไป
หวดครับแต่หน้ามาอยู่บอยกับนางสดอยู่เฮ้ยผู้เดียวเพิ่นว่าให้ตักเอาอีกกูเต็มถ้วยแล้วมุ้ยไปกินดอกเพิ่นสดอยู่นะเต็มถ้วยเฮ้ย
ส่วนลาบใช่ยัง
ปลาทูเฮ้ยอีเอ้ยโทรลงไปให้กูอะหากูว่าคุณอามาเอาเท่ามัน
นั่งลงหรอกนั่งลง
อันลาบเท่าให้หนูกินให้หนูสิเอาลงไปให้อาบ่ได้มีกบมีปลาว่ะ
เอา
เอาปลาทูน่ะออกอาจะกินปลาลาบให้กินว่ะ
เอา
ล่าสุดพี่น้องของน้ำเย็นถิ่ม
เขาก็เอาปลาทูออกทงหนึ่งเลยสามโตวกูก็ลาบให้เขากิน
เลยหาผามาเสร็จเลย
สิงก็กินอยู่ว่ะสัเบอร์น่ะกินอยู่บ่หลาย
เอา มันมันมันอย่างงองแงงงองแงงคอมันรุด
เท่างามงามเฮ้ย เท่าน่ะ
มันบ่ได้เป็นหยังดอกคออันนี้มันรุดแต่นั่นนะยังดีเบิด
เท่าอะนะ
อื้อหือ
เท่าแบบเท่าไหมดำเท่าไหม
พริกลูกโดด
ตกลงไปซื้อเอาดีบ่
เออ
ร้อยนั่งรถอ่ะ
คนเอาเต็มอยู่
พริกจัดเลย
อันว่าพืชนั่นว่าพืชลาบเท้าเฮาน่ะว่าโอ้ยได้มาปะเอื้อยเอาลงมาให้แม่ลาบพายุมักถั่วเฮาก็มีกบเฮาก็มี
กูเลยหยกบ่เหือบ่แห้ทู
อืม
นั่งก็สิคิดว่าอ้ายากนี่แหละ
ไม่รู้อ่ะ
ของอันคนเครื่องคนคองเต็มอยู่เนาะพระเจ้าเก๋
อืม เดี๋ยวมาโทรไปหากู
แซ่บดูเลย
ชูมันสิบตีลังกาหึมใช่ปะ
หมดตี
มาเดินมาเดิน
ไปไปไปกินแซ่บๆพี่น้อง
ไม่ได้เลย
แล้วเอาขางเขาติอย่าแล้ว
มีลูกโดดได้เนาะ
เออไปเจอแล้วเดี๋ยวนี้นะ
เอาแค่น
เยี่ยนะเป็นคนซอยพัก เออ
สบายดีพี่น้อง
ซอยพักอ่ากูเป็นคนตำมันตำมันมักอันตำปลาทูไปไปกินมันอิ่มลูก
แม่บ่ต้องยานถือตรงแม่เออสดเลยยานถือลูกโดดมาเลย
อืม ยันว่าไม่แข็ง
แม่นบ่
อืมอ่านว่าพืชฮะลงไปหาโชลาก็ดีคือกันทั้งนี้มันกินผักบ่ได้
ฮะ
กินผักกันได้
ใครเออ
พักแม่ซีด
ผักบริษัทผักแพรวใส่แต่ผักอันเสริมกับผักหอมเปรย์
แต่พ่อจะบ่มีกินผักแพรวแล้ว
อืมถั่วยังก็สู้เองนะอู้
สวยครับพุทธ
ไป พอมึงห้ามกินข้าวปุ้นมาสิเอามาไหวบ่ได้เอามาซ้ำ
กูนั่งเต้งอยู่จอกกระซองอันจองจอกกูบ่อยนะ
เออ
ป้าพี่น้องเอ้ยเอาทั้งจอกเอาทั้งกระตุกน้ำพู
กระตุ้งน้ำก็บ่ได้เอาตัวเต็มนะลอยเนาะเอาตัวกินแล้ว
โหโห ตัวใดตัวกินแล้ว
ในเตียงหั่นเด้เขายกขึ้นใหม่ตัวในเตียงอะ
คือบอกเอาตัวเต็ม
ฮะ
คือบอกเอาตัวเต็ม
เอาของอีลอยว่าคันเอาตัวบ่เต็มบ่ได้จ่ายเงิน
บ้าเอามันยังไม่ได้ว่าไอ้แค่ พอมาเฮาเบิดกินข้าว
ดูมันบ่หายซู
อืม
แม่มาของดำยังหนังเคย
อืมน้ำยังนี่นะ
เอาขนมให้ เด้ขนมขวางได้นะเอาขนม
มาเด้อพี่น้อง
เอาขนมให้กันกิน
อืม
นางแหย่ไอ้แคท
นางแหย่กระสู้แซ่บแซ่บออมกบบ่น่ะบ่ใส่ปลาคามบ่
ใส่น้ำไม่สุก
โอ้ยมันไม่สุกบักกินสุกนึงสิใส่เห็นยังอีกบักหอมมัน
พี่น้องเอ้ยจะน้อยก็ได้หมองกวางนั่งกินดอกอดเอา
อดเอา
แต่กิน
นั่นแหละ
กิน
ว่า
เลาะ
ทำไมลูกปลาทูนะ
พื้นบ่แล้วว่าพื้นว่ากินแต่หันมาหันกันยัง
เอ้า
นั่งกินได้เนาะ
เลาะล่อมือนั่นแหละจังจังมากินข้าว
เออ มากินเลยโทรเอามาแล้วอีตวนอีเตือนก็ได้
ร่วมกัน จังเอาบ้านหามันเมื่อน่ะ
เอ้ยแม่เอ้ยนั่นน่ะกระใจสิขาดล่ะ
กลัวเพราะว่าบ่มื้ออื่นกับมื้อฮื้อสิลงมาเอา
ว่าพื้นมาแต่เหตุงานพี่น้องเอ้ยมาแต่เหตุงานผัดอยู่เพื่อนผู้เดียวงอดงอดแล้วก็คิดฮอดหมดตีมันดอกว่าพื้นวะ
ตอนนี้จะมานอนหาคืน
หาคือหา
อืมหาคือหา
ฮะ
มันแข็งมันเบิด
มันสิรับแต่นี่ มันสิรับอยู่ให้มึงอยู่ตัว
กินข้าวเด้อไก่เอ้ย
แล้ว
อืมลืมเอิดมัน
เออกินข้าวแล้วกัน
อืมอยากกินข้าวแห้ง
นอน
กินข้าวแต่ผู้
บ่ได้นอน
แจ่วกับบอกก้อยนะชู
อืม
โอ้ยมีแต่แกงอยากก้อยเจียว
เจ๊มักพริกดิบจะซื้อขึ้นมานะ
ครอบ
มาหักกับ
ครอบครัวกันบ่แม่นครอบครัวแจ่ว
วายกูน่ะมึงแจ่วแล้วเหรอ
เฮาคือกันเป็นนครนะต้องมีแก้วกินเนาะ
อืม
มันเรือไปที่เห็นจอก
เดี๋ยวใช้ดิ
เดี๋ยวนะ
สละสละ
เอ็มบ่เฮ้ย
อืมสละสละเอ็ม
นอแก่
กระจอกนะทงยาง
ลูกลูกเอาออกมาจาก
คงพี่อ้ายมึงท้าบัดจอกได้สะจอกก็ไปเอาจอกอีร้อยพู้นแหล้ววะ
ปลาทูยังคือตัวยัง
อันนี้สละเอ็มน่ะ
เอ็มน่ะไม่สม
เออ
อืม
แม่เราบ่ได้ล้างเราไม่สม
อืม กูล่างล่างมาเถอะ
เมื่อกี้นี่สด เข้าไปแต่เจอลูกโดดแล้วบ่กล้าสดอีกเลย
กูเจอช่องเกลือ
อืมเพชร
คือว่า
เจ๊ตัว
เว้ย
บอกพริกอันนั้น
เจ๊ตัวนั่งแบบอะไรแล้ว
แสบท้องจวนเลย
บอกพริกอ่อนๆนะจ๊อง
พริกมันหมอ
ยกเขามาในอยเฮ้ยนี่
นางว่าผู้หลายคน นางมาคุย
เฮ้ย โทรศัพท์เต็ง
อืมเบิร์ดบ่ลูกมันเบิร์ดบ่
โดยลูกโดย
แม่แม่มันเบิร์ดอืม
มืออื่นยังไปซื้อลูก
กินหลายคนกินยังกระแสพี่น้อง
มืออื่นยังไปซื้อเนาะ
ยังหลายเติบอยู่ได้หมดในหมอมันมันบอกผมกินตักเอาไปเยอะหมอ
จากกับประเทศลงหมอแล้ว
โอ้ยแล้วก็จะถอดใส่ถุงยาง
เออมันเบิร์ดแล้วลูก
โอ้จากเอาหมอเรามาเลยก็ได้
เบิร์ดแล้วเบิร์ดแล้ว
เทได้สวยจากก็ลงหมออะ
กูกระจงว่าเราแขกสอบแขกประมาณนี้แหละนี่เบียร์เขามันกินหลายมันสองเทียอยู่แซ่บอยู่อืมกูก็ว่าแซ่บยังว่าลาบเท่า
มันลูกมันจะไม่เป็นยังหรอก
ลาบเท่ามื้อนี้กูว่าแซ่บ
ก็เบิร์ดกินจะเฮิมนะ
มันเป็นยังไงมันสิตาย
พัดลมกับลงไปเอาพัดลมมาหาผมพี่น้องพัดลมเจดำใส่บ่ได้ปะคะ
มันต้องแอปเปิลใหม่
เฮ้ยพัดลมตัวนี้คือสิบ่ได้เมื่อและขึ้นเฮือนใหม่มันก็ขึ้นเฮือนใหม่แล้วเฮ้ยเอ้ย
เอาเฮ้ยมันเก่าไปแล้วไปแล้วต้องซื้อของใหม่
บ่แล้ว
เออเออเออแม่
โอ้ย ลูกเอ๋ยจะแม่นอันผู้กินน้ำแกงจนจ่องุ้มหัว
อ่าถูก
ผมแห้ง
มันเบิร์ดเด้แต่หยุกเลยนะ
ผม ผม
ผมหยัง
ปิ้งยังสู
ไก่โตแล้วบ่กินกระสังเฮ้ย
กินไก่
โอ้ยกระปิ่งไก่นั่นแหละ
ไก่โต
ปิ้งไก่ไหมคะ
เอาก็ไก่เห็นน้ำกระปุ้นหั่นน่ะล่าสุดสองขา
กินอะไรเลย
สองขาเข้าปั่นกันเลยกับน้อง
กินกินคะแนนมา โพดโพดพี่น้องหายไปได้ขบวนว่าหลักหลักขาไก่คนละขาอืม
กันหลักตัวใดจะเห็นตัวจนเป็นคน
โดย
นี่ยายมีหน้ากับทางมาโทรมาตอนนี้เนอกจิบอกว่าจังไม่ต้องเอ้ยมาพาเอาให้เมื่อจังร้านนะมาพี่เราบ่ได้อึดแน่อยู่เนาะกิน
เอาใหาย ไม่รู้มันกินยังนี่ติ
โอ้ยแล้วก็ แล้วก็สิวะน้องเอ้ยอยู่น้ำข่อยก็ได้กินคือกัน
เอาเอามาปิ้งไก่
มาแต่ในเมืองพอได้แท็กไปมาถามหาว่าเอาไก่แม่นอยู่บ่เหมือนจักแม่นบ่แม่นแล้วว่าตัวหนึ่งก็คาเคอยู่ในเคาะ
แล้วหนึ่งก็ค่าเท่อยู่ในสุ่มบ่
จนเห็นแล้วจะสิมาถามบ่
อืมคันบ่แม่นมากันห่วย
อืม
บ่ทันแล้วเนาะ
อืมเข้มธรรมดาคือ
อืม
เข้มแบบ
ทำแบบจนจนคมเลยอะ
อืมเข้มจนคม
มาย่างอยู่
เข้าไปในห้องนั่นเลย
ก็ดีว่าย่างไม่ไหนไอ้กลมกินแหนมมืออื่น
เข้ม
หอมครบนะเอาใส่มะขามหน่อยนะแซ่บ
โอ้สมุคามหน่อยนี่จ้ะ
เอออีกแล้วอีแม่นะเบิร์ดเลยลูก
เดี๋ยวสิไปหามะขามหน่อยพอใส่พอดีเป็นวิน
เบิร์ดเหรอเออเบิร์ดแล้วเบิร์ดแล้ว
มันบ่มีอลีมะขามน้อยนั่น
เอาละเอาตัวนี้เอา เอาเขาเนี่ยเอากินลูกอ้ำเอออ้ำ
นับเท่ากับบริกินดอกพี่น้องมีแต่ซีมแต่ต้นเห็ดถ่ายคลิปแต่ต้นเห็ดก็ได้ อันเคยหล่าในเห็นกี่เห็ดเฟืองป่นเห็ดเฟืองสี่ดอกบ่อนั่นเอาตามสนะอืม
เฮาบ่กล้าสุดลายเฮาเจอลูกโดด
อืมอืมกันนู่นนี่
กินแล้วกระเพาะขึ้นแหนนขึ้นเลย
เดี๋ยวลูกอืมเอา
ปลาทูในปลาทูในตัวเจ็ดพันตัวน้อยนะมีหกพันแล้วก็หาพัน
ตัวหาพันกับบ่แม่นพวกกูกินก็ได้
คำเดียว
พันปลาทูน่ะพันปลากระป๋องน่ะกิน
เอา
ปักแคทมันว่าปลากระป๋องกับปลาทูมันบ่ได้แม่นมันบ่ได้แม่นปลาทูได้ปลา
ยังวะ
ลาละพี่
กระป๋อง
เออบ่แม่น
น้องพอกันคลิปหนาสบายด
บ่แม่น
บ่แม่นปีลาคนละปลา.